วันนี้จะมาทำการ เปลี่ยนหลอดไฟซีนอน Toyota Camry สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ อันนี้จะเป็น บัลลาดครับ ขั้นตอนแรกก็คือการถอดฝาบัลลาดออกนะครับ ของไฟหน้าต่ำ การถอดก็คือ เราจะบิดนะครับ บิดออกมาเลย บิดเสร็จ ทวนเข็มนะครับ มันก็จะออกมาแล้ว แล้วก็ดึงออกมา ดึงออกมาเสร็จหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ มันก็จะมีสายไฟ ต่อจากบัลลาดเข้ากับขั้วหลอดไฟ จากนั้นจะถอด ขั้วหลอดไฟออกก่อนครับ เอามือล้วง บิดเหมือนกันครับ ทวนเข็มนาฬิกา สังเกตนะครับ บิดทวนเข็ม นี่ฮะตัวนี้ นี่นะครับ บิดทวนเข็มออกมาเสร็จ ก็ค่อยๆค่อยๆดึงออกมาครับ บิดนิดเดียวครับ ดึงออกมาแล้วครับ นี่ครับหน้าตาขั้ว จากนั้นถอด จะทำการถอด หลอดไฟนะครับ มันจะมีสปริง มองดูดีๆครับจะมีสปริง นะฮะ ก้านสปริงสองฝั่ง แล้วก็บิดไป จะบิดออกนะครับ บิดออกได้ยินเสียงไหมฮะ ถางถางสปริงออก บีบสปริงออกมานี่ครับ สปริงออกมาแล้ว ถางออกมาแล้วเราเห็นหลอดนะที่เป็นจุก นี่หลอดไฟ ก็ ดึงออกมาเลยครับตรงๆระวังอย่าให้หลอดแตกและอย่าจับตรงบริเวณขั้ว เอ๊ะโทษทีอย่าจับบริเวณ หลอดแก้ว ดึงดึงมา ดึงมาครับดึงมาครับตรงๆครับ จะเป็นหลอด D โฟร์ เอส นี่นะครับ หลอดไฟซีนอน ฟิลิป D โฟร์ เอส นี่ครับ เสร็จครับเรียบร้อย ขอบคุณมากครับที่ทาน ติดตามชมผลงานครับ นี่คือ สภาพขั้วหลอดแล้วก็บัลลาด นี่ครับบัลลาด ขั้วหลอด นี่คือบัลลาด ขอบคุณครับที่ติดตามชม